ออกไป
โอ๊ย เปิดเทอมนี้เสรีทรงผม เปิดเทอมนี้เสรีทรงผม
ออกมาไม่ได้นะหนู ไม่ได้นะครับ
ค่ะก็แค่อยากมาดูคุณตีนุชเองเนี่ยค่ะ
ไม่ได้ครับหนูมาประท้วงนี้ไม่ได้นะครับหนูมาประท้วง
ก็แค่อยากมาสื่อสารกับคุณตีนุชนะคะหนูอยากคุยกับคุณตีนุช
ไม่ได้นะครับ หนูทำอย่างนี้ไม่ได้ครับสถานที่ราชการนะครับหนูเข้าใจนะครับพี่ก็ทำงานของพี่นะครับ นะ เข้าใจนะครับ
พี่คะรู้ไหมว่าหนูโดนคนจากศึกษาธิการโทรมาคุกคามที่บ้านเพื่อนหนูก็โดนคุกคามที่บ้านอ่ะ
ใช่ครับหนูต้องมาแจ้งความนะครับหนูมาทำอย่างนี้ไม่ได้อะ
แล้วทำไม แล้วทำไมหนูจะมาสื่อสารกับคุณตีนุชไม่ได้หนูแจ้งทุกที่แล้วพี่
วันนี้พี่ก็เดือดร้อนนะครับนะพี่ก็เดือดร้อนนะครับถ้าหนูทำอย่างนี้อ่ะครูก็เดือดร้อนนะครับ นะเข้าใจครูด้วยนะครับ ครูเดือดร้อนนะครับ
พี่หนูโดนคุกคามมาหลายรอบแล้วนะทำไมหนูจะมาคุยกับคุณตีนุชไม่ได้อะในฐานะเจ้าของกระทรวงอะ
หนูต้องทำยื่นหนังสือมานะครับทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ครูก็เดือดร้อนนะครับ เห็นใจครูด้วยนะครับครูเดือดร้อนนะครับ
พี่หนูโดนคุกคามมาหลายรอบแล้วนะ
ครับครูก็เดือดร้อนนะครับ ถ้าอย่างนี้ครูก็เดือดร้อนครูก็ต้องโดนทำโทษด้วยนะหนูต้องเข้าใจครูด้วยนะครับ
เอาพี่หนูโดนคุกคามพี่ไม่เห็นใจหนูเลยเหรอ
แล้วแล้วครูล่ะครับแล้วครูจะทำยังไงล่ะครับ นะครับ นะ นี่เราเด็กก็จะเปิดเรียนแล้วนะครับนะให้เข้ามา นี่นะครับนะครูครูก็ร้อนนะครับ นะถ้าครูปล่อยหนูไปเนี่ยครูก็ต้องโดนทำโทษนะครับเห็นใจครูด้วยนะครับ
เอาพี่หนูโดนคุกคามเนี่ยพรุ่งนี้เขาจะมาคุกคามหนูหรือเปล่าก็ไม่รู้น่ะ
นะ อ่าหนูแจ้งความที่สอนอเลยนะครับ
อืมอืมอืมอ่ะ
นะครับ
โอเคมา เดี๋ยวเก็บก่อนนะลูกเนาะเก็บก่อนเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวเราคุยกัน